สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางครูชินจังนะครับ แล้วก็ประเด็นดราม่ากับทางแม่นกนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ที่เกิดดราม่าขึ้นนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แม่นกยกมือไหว้ขอโทษ ยอมรับพูดแรงเกินไป พร้อมรับปากจะทำสิ่งนี้เนาะครับพี่น้องนะครับ ก็คือล่าสุดนะครับ หลังจากที่มีประเด็นนะครับ ทางแม่นกเราก็ได้ออกมาขอโทษแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเนาะครับ นะครับ ผมก็คือก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจดราม่าจังนะครับ แล้วก็เพจสบายดีทูเดย์นะครับ พี่น้อง เพิ่นก็ได้มีการเอาคลิปนะครับ มาลงนะครับ เป็นคลิปที่ทางแม่นกนะครับ ได้ออกมาขอโทษนะครับ พี่น้อง มาไลฟ์ขอโทษนะครับ พี่น้อง แล้วซึ่งต้นสายปลายเหตุนะครับ พี่น้องก็เริ่มต้นมาจากเมื่อคืนนั่นแหละครับ ที่ได้นำเสนอไปนะครับ ที่ทางแม่นกนะครับก็สิด้วยเจตนานะครับ ลาวก็บอกว่าลาวอาจอยากสิเว้าหยอกหรือว่าเว้าให้มันตลกแบบเสียนะครับ พี่น้อง ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าการสื่อสารหรือว่าการเว้าออกไปมันแรงเกินไปประมาณนี้พี่น้อง ซึ่งแม่นกนะครับ ลาวได้ออกมาเว้านะครับ ลาวบอกว่าลาวยอมรับนะครับ ว่าคำเว้าที่เว้าออกไปนะครับ มันแรงเกินไปอีหลี ลาวยอมรับว่าลาวเฮ็ดผิดพลาดไปนะครับ แล้วแม่นกยกมือไหว้เลยพี่น้องนะครับ ลาวยกมือขึ้นไหว้ แล้วลาวบอกว่ากราบขอโทษเลยนะครับ แม่นกกราบขอโทษนะครับ อันไหนที่เฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดไปประมาณเนี่ยพี่น้อง ยอมรับนะครับว่าคำเว้าที่เว้าออกไปมันแรงอีหลี เป็นคำเว้าที่แรงเกินไปจริงๆนะครับ อันนี้ตามที่ผมเบิ่งพี่น้อง แม่นกลาวขอโทษแบบจากใจจริงอีหลีนะครับ ลาวก็บอกอยู่ว่าก็ขอโทษนะครับ ครูชินจัง ทิดชินจัง ว่าซั่นครับพี่น้อง ลาวก็ขอโทษอีหลีนะครับ จากการที่ได้เว้าคำเว้าที่มันแรงเกินไปประมาณเนี่ยครับพี่น้องนะครับ พอลาวขอโทษแล้ว ลาวก็บอกว่าลาวสิบ่ให้เกิดแบบว่าเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับพี่น้อง ลาวก็บอกว่าลาวพร้อมนะครับ ลาวก็สิปรับปรุงตัวประมาณเนี่ยพี่น้อง ก็สิระมัดระวังนะครับ บ่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกประมาณเนี่ยครับพี่น้อง ซึ่งแม่นกก็ตามตรงนั่นแหละครับ ลาวก็รู้สึกผิดนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ลาวก็เลยออกมาขอโทษแบบจากใจจริงนะครับ พร้อมกับรับปากว่าจะทำสิ่งนี้ก็คือจะแก้ไขปรับปรุงนะครับ จะระมัดระวังนะครับ บ่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผม นอกเหนืออื่นใดนะครับพี่น้อง โดยส่วนตัวผมนะครับ คนเฮานะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังมันก็มีการเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดได้นะครับ แต่ถ้าผิดถ้าพลาดแล้วนะครับ รู้จักยอมรับผิดแล้วก็ออกมาขอโทษนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งทางแม่นกเอง เพิ่นก็รู้ว่าเพิ่นผิดพลาด เพิ่นก็เลยออกมาขอโทษนะครับพี่น้อง อันนี้โดยส่วนตัวผมนะครับ อันใดพอให้อภัยได้ก็ให้อภัยเด้อพี่น้องนะครับ แม่นกลาวก็ออกมาขอโทษแล้วนะครับ กับขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายนะครับผมพี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ